เนี่ยก็ได้เว้ยโอ้ยปล่อยติดเนาะ เจ้าไว้นะเวลาเหตุการณ์เหตุการณ์เนี่ยหลายตั้งแต่มันจะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดใส่สิ เอาเอาไปไหนซะแล้วไปแล้วมันแล้ว เฮ้ย ตายตายตาย ตายตายตาย ตาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดัมซิ่งกากมันด่วนครับ วันนี้เราจะมานั่งรถโปรเฟีย ลานมันไล่อสมบูรณ์ดูนะครับผม เจอแล้วสวัสดี
มีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ปกติหรือว่าพิสูจน์ไม่ได้เกิดขึ้นกับลูกสาวไหม
ก็เขาก็เล่าให้ฟังอยู่คือวันนั้นไปตามลูกกลับมาจากที่ทำงานดึกประมาณทุ่มสองทุ่มก็ไปตามลูกที่บ้านแม่จะไปเรียกลูกมานอนด้วย คือเราอยากมีเพื่อนว่างั้นเถอะก็ไปตามลูกลูกไม่ยอมมาไม่ยอมมาก็ด่าน้องแจ๊คทำไมหนูเป็นคนอกตัญญูเนี่ยทิ้งให้แม่นอนคนเดียวเนี่ย มันบาปนะลูกเขาก็ด้วยความที่ว่ารักแม่ด้วยอะไรกลัวด้วยก็ก็หงิดก็งอดเด็กเนาะร้องห่มร้องไห้ลงไปหอบผ้าเดินลงมานั่งรอที่รถ เราก็เลยเข้าไปถามแม่ว่าดูซิแม่ดูลูกหนูทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกว่าอย่าไปว่าเด็กมา เนี่ยมันจะมีเล็บยาวๆแบบกินอะไรอย่างเงี้ยลูบหน้าผากลูก
นมป่ะ
ทุกคืนทุกคืน
เอาไม่เอา ร้านพี่เบิร์ดมันเยอะไหม ไม่เยอะ แล้วรถพ่อพี่เบิร์ดเสร็จเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้
โอ้
ซ่อมผมเสร็จแล้วเครื่องพัง
เครื่องพังยกหัวใหม่ด้วย
ยกหัวเสร็จแล้ว
โอ้
ที่ฟังมานี่กำลังเข้าใจว่าน่าจะมีวิญญาณผู้หญิงอะอยู่
เลย เลยเครื่อง
อืม
ในบ้านของคุณพี่แน่ๆอันนี้ความรู้สึกผมนะนอกจากที่ที่สามี ใช่ไหมฮะที่ว่าฝันอะไรเงี้ยแล้วก็เจ้าตัวเล็กอีก
ค่ะ
แล้วก็ที่พระหลวงพ่อที่บอกอีกอะเสียงมันเข้าเขาเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ ก็ก็ไม่ทราบค่ะว่าคืออะไรแล้วเขาอยู่กับเราเนี่ยเขาต้องการอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเราอยู่แล้วทำไมเราไม่มีความสุขเลย
ครับ
อะไร
นนกพ่อเศร้าธงไปแล้วเนี่ย
มีแต่เรื่องร้อนรนจิตใจตลอดแล้วฟ้าก็ยังมาผ่าอีก
ไม่รู้ เข้ามาเหรอ
ไอ้รอบที่แล้วเห็นมาไม่ได้ใส่เสาธง
มาในรายการเนี่ยต้องการให้ทางรายการช่วยอะไรฮะ
อ๋อ
คือคือว่าตอนนี้เริ่มเชื่อแล้วนะคะว่าหนึ่งใน
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้มาแล้วมั้งเขาวิ่งอ้อยอ่ะ
อ๋อ
นั้นก็คือแฟนเราที่อยู่ใน
ครับ
นี่พี่เบิร์ดวิ่งอยู่คันเดียวนะ
บ้าน แต่นอกเหนือจากแฟนเรามีใครอีก
เออวิ่งกันเดียว
แล้วเขาต้องการอะไรจากเรา
ครับ
เขาจะให้เราอยู่ต่อไหมบ้านหลังนี้ ถ้าเขาจะให้เราอยู่ต่อ เราควรทำยังไง เราทำอะไรผิด ขอทางแก้ไขได้ไหม
อยากทราบว่าสิ่งเหล่านี้คืออะไร
ค่ะอยากทราบคืออะไร เป็นเจ้าที่ไหม
ใช่งั้น ครับ
หรือว่าเป็นทั้งสองอย่างเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแฟนเสีย มีสาเหตุจากตัวเขาเอง
จากสิ่งนี้ไหม
หรือว่าจากมีใครพาเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละครับ ถ้างั้นเราขออนุญาตนะครับ เชิญคุณริวจิตสัมผัสมาพูดคุยในรายการเชิญเลยครับ
วันนี้คุณริวจิตสัมผัสจะมาช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับคุณน้องที่ได้ไปซื้อโครงบ้านที่ทำจากไม้สิบสองต้นเพื่อมาสร้างบ้านแต่กลับพบว่ามีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันหลายอย่างเกิดขึ้นนั่นคือฟ้าผ่าบ้านถึงสองครั้งและสามีของเธอได้ผูกคอตายหลังจากที่ฝันเห็นหญิงสาวปริศนามาชวนไปอยู่ด้วยและนอกจากนี้ยังมีคนเตือนคุณน้องว่าสิ่งลี้ลับที่อยู่ในบ้านของคุณน้องนั้นยังต้องการที่จะเอาลูกของเธอไปอีกคนซึ่งสิ่งที่คุณริวกำลังจะกล่าวต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะบทสนทนาต่อจากนี้ไปมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็น
สี่สิบห้าสิบสี่ตัน สามสิบ อันนี้พี่เบิร์ดเขาซื้อติดใช่เปล่า ค่าทำเท่าไหร่
ทำเอง
อ๋อทำเอง อืม
ไม่อะไรวะ
มันไม่
อะไรไม่รู้ไม่ไม่ ไม่มันอะไรนะ
ไม่กินกากก็ กินเปลือกน้ำที่ว่ามันอยู่ใต้
เป็นเบิร์ด
มาใช้เรื่องความกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าบางที่ผมรับรู้ได้จริงหรือไม่จริงนะครับ ก็ถ้าพี่อ่านแล้วยังไงเนี่ยอย่างที่ผมบอก
เข้ามาในรถเลยอ่ะ
ความรู้สึกเดิมๆในใจ
อืม
แล้ววันนี้มาเพื่อที่จะมาพูดคุยเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่คุณเจอมันหลากหลายเหลือเกินแต่ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยอาจจะเป็นคำเฉลยบางเรื่องบางราวที่ทำให้คุณเข้าใจ คุณยังโชคดีอย่างหนึ่งนะที่ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใคร ไม่รู้ว่าที่บ้านหรือตัวคุณเนี่ยมี นับถือพระ หรือนับถือหลวงปู่อะไรหรือเปล่า นะครับ แต่ก็ปรากฏขึ้นมาแล้วก็พูดถึงเรื่องราว เรื่องแรกก่อน นี่คือแฟน
คนจะออกหรอ
เออเออไม่ได้ล็อก มาไม่งั้นอ่ะ
ไปไหนได้
ที่ร้านพี่เบิร์ดยังมีเสาธงสั้นอยู่มั้ย
ไม่มีซื้อมาอีกเนี่ย
อ๋อแล้วเสาธงสั้นนี่เท่าไหร่พี่เบิร์ด
บาปกรรมของการฝัง
หกหรอสี่ร้อยหกร้อย
ในห้องน้ำ
อืม
อยู่ที่เดิม
พอดีกำลังหาซื้อนี่จะเอาไปติดให้รถเท่าแก่
ในบ้านเนี่ยนะครับยังไม่ทราบ แต่เขาบอกแค่ว่า หลวงปู่ท่าน
เท่าแก่
มันโป่งอย่างเงี้ย
บอกว่า คนนี้ที่ตายเนี่ยเพราะด้วยวิบากกรรม
เท่าแก่ออกรถมาใหม่ อยู่อู่สัญชัยยังไม่ยังไม่ได้ไปเอา
การที่เขาตายไม่ได้เกี่ยวกับวิญญาณอะไรทั้งสิ้น
ในวันที่หนึ่งเท่าแก่หยุด
ยอมรับสภาพตัวเองไม่ได้
หยุดวิ่งกลางก็ไปเอาแล้ว
จากคนที่เคยเป็นปกติทุกอย่าง วันหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุก็เกิดเรื่องราวในชีวิตที่ไม่สามารถใช้ ชีวิต ปกติทั่วไปได้ เพราะฉะนั้น ในวันเดือนปีของเขาเนี่ยจึงมีความชัดเจนมาก ที่ เป็นคนสองอารมณ์ เพราะฉะนั้นเขาจึงสามารถตัดสินใจอะไรค่อนข้างเด็ดขาด ในเวลาเดียวกัน เขาจึงพูดคำหนึ่งว่าทรมานเหลือเกิน จริงไม่จริงผมไม่รู้นะครับ แล้วก็ คำพูดต่อไปคือ เป็นเพราะผมทำตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟตัวเองอยู่แล้ว นะครับเป็นคนที่บุคลิกสองอารมณ์ เพราะฉะนั้นการที่การที่เขารู้สึกขัดแย้งกับสิ่งที่ตัวเองเป็น มันชั่ววินาทีของความคิดของคนเนี่ย มันนำพาไปในเรื่องนั้นได้
มาจากการฆ่าตัวตายถูกไหม
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ได้รับคำตอบมายังไม่ได้ยินในเรื่องของที่เป็นในส่วนของที่เห็นอย่าง เพราะฉะนั้นส่วนบ้านที่เอาไม้มาทำนะครับในความเชื่อของคนโบราณเรื่องของนางไม้ คนสมัยก่อนการฝังศพเนี่ย นะครับบางทีศพที่ไร้ญาติหรือศพที่เสียชีวิตมักจะไปฝังอยู่ใต้โคนไม้ นะครับจึงเกิดคำว่า มีนางไม้มีสิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในบ้านเลขที่ก็ดี
วางไม่อีกรอบนึงก็วางอีกรอบ
แม้กระทั่ง
ใช่ป่ะ
ที่เออ
ที่จะ
ร้อยว่า
เดี๋ยวตัวนู้น
แต่สิ่งที่มี
ก็นั่นแหละพูดนะ
ตรงกลาง
มันเป็นวิบากกรรมของเขาเองคือแฟนเอง นะครับ ถ้าเกิดมีจริง ในสิ่งที่ผมเชื่อว่าบ้านหลังนี้
เยี่ยมมันอ่ะเขาชื่ออะไรวะ
นั่นนี่
เป็นไปได้คือเรื่องของ
อยู่คนเนี้ย นะ
อะไร
นางไม้หรือสิ่ง
เนี่ยไอ้คนที่เขียนตัวนะ
ที่ รอดไป
ให้ให้
ไม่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 กลัวมาก่อน
เอาไปอยู่ไหนอะ
ให้
เลย
มีล้อแล้วมั้งเนี่ย
เป็นคนที่แบบว่าเรื่องเรื่องผีเรื่องอะไรไม่กลัวเลย
โอ้โห
ได้
พอป้ากำไร
แล้วพักหลังๆมามันเอ๊ะผิดปกติมันหลายๆอย่าง
เรารู้สึกว่า เคยได้ยินแต่เขาพูดว่ามันเป็นเรื่อง
ดังดังกว้าง
มันพิสูจน์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมัน ไม่เชื่อหรอก เจอปุ๊บมันเริ่มรู้สึก
ฝากคนเฮ้ย
เริ่มไปตามที่ ได้เจอ
คำว่าเจอเจออะไร
เช่นเอ่อ ล่าสุดที่แรงมากก็รู้สึกว่า เคาะห้องนอน เคาะห้องนอนวันนั้นพาลูกมาจากในเมือง มาถึงบ้านประมาณสามทุ่ม
ครับ
ก็พาลูกอาบน้ำไม่ได้อาบในห้องน้ำนะคะไม่เคยใช้ห้องน้ำเลยตั้งแต่แฟนเสีย ก็จะพากันอาบข้างนอกอาบข้างนอกเสร็จก็ พาลูกนอน ลูกมันดื้อไม่ยอมนอนสักทีเราก็ตะโกนตะโกนบ้างอะไรบ้างเอะอะโวยวายสักพักหนึ่งก็ลูกก็เริ่มเงียบพอเริ่มเงียบได้ยินเสียงเสียงเท้าเดินในบ้าน เราก็คิดว่ามันเป็นแฟนไงไม่ใช่ใครเพราะว่าเราไม่
เอาวันนี้เขาไม่ได้วิ่งเลยรถกากอะ
สีขาว
วิ่งครับวิ่ง
สักพักหนึ่ง
อยู่ด้านในกันหมดเลย
ก็นอนได้ยินเสียงเคาะ ขึ้นบันไดมาแล้วก็เคาะ ใจหนึ่งคิดว่า หนึ่งคน อันดับแรกคือคิดว่าเป็นคนสองคิดว่าเป็นผีแล้วทีนี้ประตูหน้าต่างที่บ้านมันไฟมันเรียบร้อยกลัวอันดับแรกคือกลัวคนถ้าเกิดเราเอะอะไปถ้า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันพังเข้ามา
เดี๋ยวคนปีนเข้ามายุ่งเลย
ค่ะก็เลยเงียบนอนเงี่ยหูฟัง ไม่ยอมขานสักพักหนึ่งเคาะแรงขึ้น ก็เลย แอบเปิดประตู ก็ไม่เจอคน ไม่เจอใคร ก็คว้ากุญแจได้อุ้มลูกตัวเล็กจูงลูกคนโตขึ้นรถขับรถไปบ้านแม่ เช้ามาก็มาดูก็ไม่เห็นรอยอะไรเลย ที่ว่าจะเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ไม่เห็นรอยก็
นี่ก็โทรตามเถ้าแก่ให้มาเปิดน้ำ
เราก็พยายาม คิดไปว่าเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยตรงนั้นนะ
ครับ
ให้คนอื่นเขาเข้าใจว่าเป็นโจรซะดีกว่าเพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเขารู้สึกกลัว
ครับ
เพราะคน
คุณมาถูกทางนะ แต่ต้องบอกว่า
เถ้าแก่เอากระบะดำมา
สิ่งที่คุณเล่ามาทั้งหมดเนี่ย ในบ้านนี้เนี่ยเขาอยู่จริงๆ
ก็ก็รู้อยู่ค่ะว่าเขาอยู่
อยู่ด้วยความเป็นมงคลกันนี้ในพระพุทธศาสนาได้เขียนไว้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นหินยานหรือมหายานจะได้บอกว่ากรรมของคนที่ฆ่าตัวตายในทางกตัญญู เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ไม่ได้เรียกว่าถึงอายุขัยที่จะตาย เขาจะต้องชดใช้กรรมในสถานที่นั้นจนกว่าจะพ้นอายุขัย
เกี่ยวสมมติ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณและครอบครัวทำได้ พยายามหมั่นทำบุญภายในบ้าน เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขา
แสดงว่าถ้าเกิดปัจจุบันนี้ครับสิ่งที่ทำก็คือต้องทำบุญให้กับสามีซึ่งอยู่ในบ้านนั้นเนี่ยนะฮะ
นะครับ
แล้วเขาก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ
จนกว่าจะถึง อายุขัยที่เขาต้องเสียชีวิตหรือ พ้นจากวิบากกรรม
ตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณพ่อเนี่ยปักใจเชื่อจากสิ่งที่เล่ามาคนนั้นบอกกัน ว่ามันเป็นเรื่องของนางไม้ที่มาสิงอยู่ในบ้านถ้าว่ากันพูดตรงๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าไอ้ภาวะที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฟ้าผ่าหรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย ฝันเอ่ยอะไรเอ่ยก็ตามสามีเสียชีวิตก็ตามเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราเข้าใจแบบนั้น แล้วก็รวมเรื่องทุกอย่าง
แป๊บเดียวลงหมดเลย
ทำให้ความเข้าใจเราเนี่ยตรงไปกับสิ่งนั้นนางไม้นางไม้ นะฮะมันก็เลยกลายเป็นน้องเลยฝังใจว่าต้องมีอะไร
นี่ลานจงลานตะนัดไม่เห็นมาเลย
ที่ทำให้สามี
ไม่ได้
ร้านใครนะ
เสียชีวิต
ลานตะนัด
ไม่ได้ไม่ได้ว่า
ลานจงที่ว่าอยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันพีทีนะ
บางทีเนี่ย
ตะนัดตะนัดตะนัด
เรื่องของความเชื่อ
ที่ไหนวะ
มันฝังในค่ะ
มีไหน
ครับ
และได้ยิน
ครับได้ครับเตีย
อ๋อ
เด็ก
ใครพักอะ
ผู้ใหญ่
ครับชัยพักพืชผล
คนแม้กระทั่งเด็กเอง
ไม่เห็นมาเลย
ความเชื่ออยู่ว่าเรา
เขาไม่มาแล้วเขาไปลงที่อื่น
เกิดขึ้น
ลงที่อื่น
แต่สิ่งที่เราได้ยิน คืออะไรมันฝังอยู่ในใจ
อีกนานเลยว่าจะมา
อืม
พอเกิดอะไรปุ๊บเราก็จะเริ่มคิดตามว่ามันเป็นสิ่งที่
แต่ที่เราขวัญนี่ ไอ้รอบก่อนที่ว่าไปเอาการที่เราขวัญมันก็ไม่มีรถมันติดคิว
ซึ่งการที่เด็ก
มีไหม
ไม่มีเลย
เรา
เขาไปลงเขาไปลงร้านต้ากันหมดแล้ว
ได้เห็น
ร้านต้าราคาดีอะ
ว่าจริง ก็
อ๋อ
ได้
ทีนี้อะไรสองพันสองพันสี่ยัง
ความ ก็มีความเป็น
ไม่แน่ใจ
ร้านต้าเขาซื้อสองพันสี่กว่าแล้ว
เริ่มเริ่มเห็น การ ให้เขาเนี่ย
อ่าเขาได้วะไม่เคยเลี้ยงนาน
เรื่องเรา
มีแต่เหลียวด้านใน
ไม่เคยเข้านานเลยแต่ทั้งเลย
ถ้าวันนี้
ตั้งแต่เสียรอบนั้น
เออกี่เดือนเข้าไปแล้ว
นี้ต้องการช่วยที่ต้นไหน อย่าจมอยู่กับอดีต อย่าจมอยู่
ตอนแรกก็ช่างไวว่านี่ช่างช้าไปแล้ว
ให้ตั้งหน้าทำบุญกุศลให้
อืม ช้าด้วย
ที่คุณรัก
นี่พี่เบิร์ดจะเอาตั๋วออกเลยปะเนี่ย
หลังจากปลายปีนี้ไปคุณก็จะเจอทางสว่างในชีวิต
เฮ้ย ไปเลย ฝากไว้นี่
โอเค ขอบคุณมากครับพี่เบิร์ดมาแล้วครับพี่ โอเคเราจะรีวิวสเปคก่อนนะครับผม เป็นสเปคโปรเฟียแต่ง ครับผม วิ่งมันอย่างเดียวครับ ใครเจอก็ทักทายบีบแต่กันได้ครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับ มีประมาณนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมกดอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ YouTube ต่อไปนะครับ
รักสิบล้อต้องรอสิบโมงแม่คิ้วโก้งขวัญใจสิบล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอสิบโมง ขวัญเอ๋ยน้อง